สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่องของลุงอยากเล่านะครับ นะเช่นเคยนะครับก็นำพระสมเด็จ นะครับนะเอาพระสมเด็จที่เรามีอยู่นะครับ ก็เอามาให้ชมกันหลากหลายเนื้อหลากหลายสีหลากหลายพิมพ์ นะครับวันนี้นะครับก็เอามาให้ชมอีก นะครับสององค์ นะครับทรงพิมพ์คล้ายๆกันนะครับแต่ว่า ข้างหลังไม่เหมือนกันนะครับทรงพิมพ์ก็คนละพิมพ์นะครับคนละพิมพ์แต่ทรงพิมพ์เนี่ย น่าจะเป็นช่าง ช่างหลวงอย่างที่เขาบอกนะครับ ไม่ทราบวัดนะครับเราไม่ตีเข้าวัดไหนเราไม่ตีแท้ปลอมนะครับ เอามาชมเพื่อ เพื่อให้เห็นเนื้อหาที่มันหลากหลาย นะครับเรามีหลากหลายแล้วก็เอามาชมกันแบบหลากหลาย หลายท่านที่ มีความชำนาญ ดูขาดแล้วนะครับก็ ไม่ว่าอะไรกันนะครับนะสำหรับผม ดูไม่เป็นนะครับแต่เรามีพระ เราก็มาลง ลงให้ชมกันนะครับสำหรับ นะครับผู้ที่จะ ศึกษาค้นคว้าให้มันหลากหลายนะครับนะดูของ ที่เซียนเขาลงแล้วก็มาดูของเราลงนะครับเพื่อเปรียบเทียบกันนะครับ จุดประสงค์ของเราก็คือ พระชุดนี้นะครับเรา รับนะครับในเรื่องของการ ร่วมทำบุญเท่านั้นเองนะครับนะไม่ได้ มีมูลค่าค่างวดอะไรมากนะครับเป็น เป็นของที่ระลึกทางด้านจิตใจเท่านั้นนะครับนะเอาด้าน มาชมทางหลังกันนะครับนี่ด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นสองแบบนะครับ วันนี้เอามาให้ดูสองแบบ องค์ซ้ายมือเราก็จะเป็นหลัง วิเสนียดนะครับองค์ออกสีขาวๆผมเคยลงสีดำๆไปแล้วนะครับวันนี้ลงสีขาวๆทางองค์ทางขวาก็เป็นหลังเรียบนะครับทรงพิมพ์ คล้ายๆกันนะครับ แต่ก็ไม่เหมือนกัน ซะเลยนะครับนะทรงพิมพ์คล้ายๆกัน แต่คนละแบบ คนละเนื้อนะครับนะอ่ะ เดี๋ยวมาชม แบบสเต็ปกลางๆกันนะครับ พระนี่ก็จะมีสองแบบนะครับ องค์นึงก็จะแบบเรียบๆองค์นึงจะแตกลายนะครับนะเดี๋ยวมาชมสเต็ปกลางกันนะครับ อ่าเดี๋ยวมาชมกัน นี่นะครับองค์แรกนะครับองค์แรกก็จะเป็น เส้นซุ้มแหว่งๆแล้วนะครับนะ ก็พระ นะครับถ้าถ้าเรามองแบบเนี้ยมันก็จะเป็น มีอายุนะครับแต่จะถึง หลวงพ่อแท้ปลอมอย่างไรเราก็ไม่ทราบนะครับแต่ ความแกร่งของเนื้อเขานะมีมีความ มีอายุนะครับ นะแข็งเหมือนกระเบื้องนะครับ ฐานเขาทรงพิมพ์นี่ก็จะเป็นคล้ายๆเรือนะครับหัวเรือนะ รูปทรง องค์พระนะครับเหมือนลักษณะปอปลาเห็นไหมครับนะ พระพักพระพักกลม กลมใหญ่นะครับ นี่ก็อีกองค์หนึ่งองค์ที่แตกลายงานะครับ เนื้อหาก็จะเป็นแบบนี้ออกสีขาวๆ แตกลายทั้งองค์นะครับนะ หลายท่านก็บอก เสียนเขาไม่เล่นกันนะครับแต่ เราไม่ได้เช่าหาแบบนั้นนะครับเราก็เก็บมาเพื่อ เพื่อชม ความสวยงามของพระเท่านั้นนะครับนะแท้ปลอมเราไม่ ไม่ได้ไปฟิตตรงนั้นนะครับเรามาชมเพื่อความหลากหลาย ว่าพระเรามีแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับนะ นี่นะครับฐานจุดเห็นไหมครับฐานชั้นที่สองเหมือนหัวเรือ ข้างล่างนี่จะต่ำๆลงไปข้างบนนี่จะเชิดขึ้นนะครับ ฐานข้างบนก็ตกท้องช้างสวยงามนะครับ องค์พระนะครับลักษณะ ปอปลาเช่นกันนะครับพระพักกลมใหญ่ องค์นี้เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับ แต่องค์นี้เขาจะไม่ทะลุเห็นไหมครับ นะองค์นี้ไม่ทะลุหลังวิเสนียด องค์ทะลุซุ้มนี่หลังเขาจะ เรียบนะครับนะหลังเรียบอ่าเดี๋ยวชมข้างหลังกันนิดหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาเจาะส่องเนื้อหาใกล้ๆอีกทีนะครับ อาชมองค์แรกหลังหวีเสนียดนะครับนี่องค์นี้ องค์แรกหลังหวีเสนียด ดูมวลสารนะครับมวลสารเราก็จะเห็นนะว่ามีความหลากหลายของมวลสาร องค์แรกนะครับเพราะว่าเรา มีร่องรอยของการใช้หวีเสนียดขูดไปที่ด้านหลังของพระในช่วงที่ยัง ทำใหม่ๆนะครับก็จะเป็นหลังแบบนี้บางคนก็เรียกหลังกระดานบ้าง แต่ทาง ที่ผมไปดูหลายๆอาจารย์เขาก็บอกว่าหลังหวีเสนียดนะครับอันนี้หลังเรียบนะ กดพิมพ์แล้วก็เรียบๆเลยนะครับเนี่ย หลังเรียบ แต่มวลสารก็ยังหลากหลายอยู่นะครับเราก็เห็นที่มันโชว์ขึ้นมามีการแตกลาย ขอบเล็กน้อยนะครับแต่ไม่แตกถึงแผงหลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาชม แบบเจาะกันดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนะลองชมแบบเจาะกันดู เอาแบบเจาะกันดูนะครับ อ่ามาชมองค์นี้นะครับองค์แรก แบบจะเจาะกันดูนะครับ ปรับเทคนิคนึง อ่าประมาณนี้นะครับนะ ฐานเนี่ยนะครับ ซุ้มตรงฐานชั้นล่างจะแหว่งเว้านะครับนะ ยุบย่นไปตามกาลเวลาเห็นไหมครับ มวลสาร องค์นี้มวลสารจะขึ้นเยอะเห็นมีหลายสีเห็นไหมครับเนี่ย ซุ้มซุ้มก็ไล่ขึ้นมาก็ไม่เรียบแล้วนะครับบิดเบี้ยว องค์พระก็จะออกทรงแกร่งๆนะครับองค์นี้นะครับ ซุ้มนี่ไม่ต้องพูดถึงองค์นี้เกศจรดซุ้มไม่ทะลุนะครับ นะแต่เนื้อเขาแกร่งมากเลยนะครับองค์นี้เดี๋ยวดูมวลสารนะครับมวลสารจะหลากหลาย นะครับเส้นซุ้มที่เปิดขึ้นไปเราจะเห็นมวลสารด้านในหลากหลายมากนะครับ อามาดูฐานชั้นล่าง ไม่เป็นแท่งแล้วนะครับนะปิดทรงเล็กน้อย นี่นะครับเราจะเห็นว่าไม่เป็นแท่ง ยุบนะครับฐานตรงนี้เหมือนเรือเห็นไหมครับหัวเรืออยู่ตรงนี้นี่ท้ายเรือ ฐาน ชั้นที่สาม ฝั่งนี้ก็จะสูงๆนิดหนึ่งนะครับโชว์มวลสารหลากหลายมากเห็นไหมครับ ในเนื้อพระนะครับ วงแขนจุบ หน้าอกจุบนะครับ มีความสึกลงไปตรงนี้นะครับสึก มองเห็นมวลสารด้านในเลยนะครับสึกลงไปเยอะตรงนี้พระพักก็สึกลงไป เห็นมวลสารด้านในเลยนะครับมีการ สึกลงไปนะครับอาองค์ที่สอง องค์สอง เนื้อเขาก็จะมีความ ดึกนุ่มมานะครับนะนี่ ดูฐานนะครับฐานแตก แตกทางขวางองค์นี้จะแตกลายทั้งองค์ นะครับ พระ ทรงแบบนี้นะครับนะ เซียนเขาก็ไม่เล่นกันนะครับนะแต่ผม เป็นคนสะสมชอบสะสมพระเราก็ เราก็เก็บนะครับ นะครับถึงพระจะไม่ไม่ไม่ใช่สายแท้นะครับสายเซียนที่จะเล่น เพราะเราเก็บเพื่ออนุรักษ์เพื่อ ศรัทธานะครับ ในองค์สมเด็จ พระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับและองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้ก็สิ่งแทนนะครับพระพุทธเจ้านะครับเพราะเป็น องค์นะครับแทน พระพุทธเจ้าปางสมาธินะครับ นี่ดูฐานนะครับชั้นล่างดูการยุบเห็นไหมครับ เขายุบสวยนะครับเนี่ยอันนี้เป็นหัวเรือนี่นี่ท้ายเรือ ฐานชั้นนี้ก็ยุบมองเห็นลางๆแล้วนะครับ หัวเข่า แขนหน้าอกนะครับก็ออกทรงรูปปอปา นะครับทรงปอปาเดี๋ยวปรับนิดหนึ่ง นี่นะครับปรับให้ชัดแล้วก็จะมาดูเนี่ยการยุบย่นของพระเขา สวยงามมากนี่มวลสารนะครับที่โชว์ เอาเดี๋ยวมาชมข้างหลังกันนิดนึง องค์แรกนะครับจะเป็นลายวีเสนียด นี่นะครับ องค์แรกเดี๋ยวผมปรับให้ดู เพราะว่าพระสององค์ไม่เท่ากันต้องปรับตลอด นี่นะครับองค์แรกนี่ผิวเปิดไปเห็นไหมครับเป็นมวลสารข้างใน มวลสารข้างในเป็นก้อนใหญ่ก็มีนะครับก้อนใหญ่ก้อนเล็ก มีหลายสี นี่ไล่เข้ามาขอบเป็นไหมครับ แต่ก็มีย่นบิน มวลสารจะหลากหลายมากนะครับเราจะเห็นว่ามีหลายสี หลังลายหวีเสนียดนี่ก็จะมีความสวยงามนะครับ มีความสวยงาม เห็นไหมครับเห็นมวลสารไหมครับ นะครับเราเราชอบเก็บพระนะครับซึ่งมีความหลากหลายหลายๆพิมพ์หลายๆแบบ เพื่อ เพื่อชมเวลา เราคิดเครียดนะครับแล้วก็ส่อง เพราะว่าพระสมเด็จเนี่ย ส่องแล้วมันมีความหลากหลายมีความ เจอในมวลสารในพิมพ์ในเนื้อหาแล้วก็ จะมีสมาธินะครับคลายเครียดได้นะครับนะ เอาองค์ที่สอง องค์ที่สองก็จะเป็นมวลสารแบบนี้ นะครับมวลสารเป็นหลังเรียบแตกขอบนิดๆนะครับข้างหน้าแตกลายลายเยอะ ข้างหลังก็แตกขอบนิดๆนะครับแต่มวลสารก็จะเห็นชัดเจนนะครับเนี่ย มวลสารก็จะเห็นชัดเจน เราจะเห็นว่ามวลสารเขาคนละแบบกันนะครับสององค์นี้ไม่เหมือนกัน นะครับถ้าเป็นเราทำกันเองก็คือตำคนละทีนะครับตำคนละครก แต่สี สีคล้ายเคียงกันนะครับสีองค์พระนะครับ แต่มวลสารไม่ไม่เหมือนนะครับนี่เห็นไหมครับมวลสารฝั่งนี้อันนี้ ฝั่งนี้นะครับสีก็จะอ่อนกว่าเล็กน้อยนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับนะ ประมาณนี้นะครับเอามาชมกันฝั่งนี้เลย องค์นี้นะครับนี่นะครับที่เปิดขึ้นมาเดี๋ยวเราจะให้ ดูมวลสาร สวยๆตรงนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับเรามาจับไปตรงนี้เพื่อดูความ สวยงามของเนื้อหานะครับนะ หากชอบก็กดไลค์หากใช่กดแชร์กดติดตาม จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ